สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพา ทุกท่านมาหามิ้นอีกวันหนึ่งนะครับ ผึ้งมิ้นครับ เดี๋ยวเราจะเดินตามไป เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตามห้วยไป ไปหารังมิ้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามห้วยนะครับ ห้วยที่เย็นๆ นั่นครับ เจอแล้วครับรังหนึ่งแต่รังนี้ ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะค่อยไปตัดครับผม รังมิ้น รังที่หนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ หัวน้ำ สวยครับ แต่ว่าหัวน้ำ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ รังก็พอใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตัดออกมาครับผม นี่ครับ รังที่ผมพูดเมื่อกี้ หัวน้ำสวยครับ โอเคครับ หนึ่งแต้ม เดี๋ยวผมจะ ไปหารังต่อไปครับ ครับ ตอนนี้ผมเจออีกรังหนึ่ง เป็นรังที่สอง อยู่ ข้างบนไม้ไผ่นี่ครับ เป็นรังใหญ่ครับ เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปตัด นี่ครับ อยู่ข้างบนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปตัดครับ ครับ รังที่สอง หัวน้ำสวยครับ หัวน้ำสวยครับผม นี่ครับ เอาจากข้างบนนะครับ เอายากนิดนึงครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปหารังต่อไปครับ ได้สองรังแล้วครับ เดี๋ยวจะเดินหารังต่อไปนะครับผม เจอแล้วครับ เจอรังหนึ่งครับผม รังนี้ไม่ค่อยใหญ่ครับ แต่มีน้ำอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะค่อยไปตัดนะครับ รังที่สาม ผมจะเอาแค่หัวน้ำนะครับ น้ำสวยครับ แต่ว่าหัวน้ำไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ครับ เดินมาแล้วผม เจอมิ้นอีกรังหนึ่งครับ วันนี้เป็นรังที่สี่แล้วครับ รังนี้ใหญ่สวย เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับผม รังมิ้นครับ รังที่สี่แล้วครับ รังนี้ใหญ่ครับ แต่ว่า น่าจะเอายากพอสมควรครับผม อยู่ข้างใน นี่ครับ หัวน้ำรังที่สี่ครับ ใหญ่ใช้ได้สวยครับ สวยดีครับผม โอเคครับ เราจะเดินเลาะตามห้วยไปนะครับ ดูตามกอไผ่นะครับ เราหาดูไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับลองดูว่ามันมีไหมครับ ครับ เดินมา แล้วมาเจอ ผึ้งโพรงครับผึ้งโพรงอยู่ในดิน แต่ว่าช่วงนี้ผึ้งโพรงน้ำหวาน ยังไม่มีนะครับ อยู่ในรูนี่ครับสังเกตดูครับ นะครับ จะบินเข้าออก เดือนหน้าครับเดี๋ยวเดือนหน้าผม จะเข้ามาเอา โอเคครับผมเจอผึ้งโพรงครับ หนึ่งรังครับผม คุ้มครับวันนี้มาเอามิ้น เจอ รังมดแดง โอ้ใหญ่นะครับนี่ โอเคครับ เดี๋ยวจะไปลองดูว่าไข่จะเยอะหรือเปล่านะครับ โอ้ไม่มี โอ้มีโอ้เยอะเยอะเยอะครับเยอะ โอ้ ตกข้างล่างหมดเลย โอ้หลังใหญ่ครับ โอ้โหไข่เยอะครับโอ้โห โอ้ไข่เยอะครับผม นี่ครับ โอ้ ไข่บัลเลอร์เลยครับ สวย หลังใหญ่ โอ้ไข่สวยครับโอ้ สวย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  ครับ คุ้มมากครับ สุดยอดเลยครับไข่เต็มเลยครับ
ถ้าถูกใจ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง
สวยครับผม
คลิปใหม่ๆ
วันนี้ผมไปตีผึ้งมิ้นนะครับ ตีผึ้งมิ้นแล้วเจอรังมดแดง2รังครับเยอะมากครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ